สวัสดีค่ะ ธัญญาภัทร์ พรหมญาณพยากรณ์นะคะ วันนี้จะมาเปิดคำพยากรณ์ของคนแต่ละราศีในปีหน้ากันว่า การเงิน การงาน โชคลาภ สุขภาพ แล้วก็ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ เราเริ่มต้นที่ราศีธนูกันก่อนนะคะ การเงินการงานในปีหน้าของชาวราศีธนูนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ หนึ่ง ธันวาถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ตามศาสตร์ของไพ่พรหมญาณ จะมีลักษณะการเงินการงานเป็นอย่างไร หากได้รับคำแนะนำที่ดีก็เก็บไว้ หากได้รับคำตักเตือนก็ เอาไป พิจารณาหาวิธีการแนวทางแก้ไขนะคะ เพื่อให้ชีวิตได้ราบรื่น แล้วก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะ อธิษฐานต่อครูบาอาจารย์นะคะ ขออธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่ผู้เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนับถือนะคะ ขอให้ได้รับคำทำนายที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงทุกประการนะคะ คนราศีธนู การเงินการงานจะเป็นอย่างไรมาดูกันค่ะ โอ้ ในปีหน้านะคะ จะมีช่วงของการที่ เอ่อ เรา หมุนเงินต่อเงิน หรือว่าหาเงินมาลงทุนสำหรับการสร้างธุรกิจใหม่ๆ หรือว่าเป็นการลงทุนด้านอาชีพใหม่ๆนะคะ ทีนี้ครูไพ่ท่านบอกว่าตั้งแต่ช่วง ต้นปีถ้าใคร วางแผนการเงินที่ดีเก็บหอมรอมริบนะคะ จะแบ่งเงินเป็นก้อนๆ รู้จักใช้จ่าย รู้จักเก็บ ก็จะทำให้มี ยอดเงินเนี่ยเอาไว้หมุนเวียนได้นะคะ อย่างง่ายๆ อย่างสบายๆ แต่ว่า ด้วยความที่คุณเป็นคนใจดีเนาะ อาจจะมีคนมาติดต่อขอยืมเงินคุณ ขอความช่วยเหลือจากคุณ อันนี้ครูไพ่ท่านให้พิจารณาดีนะคะ เพราะส่วนใหญ่ที่คุณให้ยืมมักจะไม่ได้เงินคืนนะคะ ก็เดี๋ยวขอคำแนะนำเพิ่มเติมเนาะ เรื่องการเงินการงานของปีหน้า คนที่เกิดเดือนธันวาคมนะคะ ราศีธนูนะ อืม ก็ในเรื่องของการทำงานนะคะ มีบ้างที่จะหนักจะเหนื่อย แต่คุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้ว รู้จักวางแผนงานได้ดี มีความรู้นะคะ ในสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมีความเชี่ยวชาญแน่นอน แล้วก็มีความอดทนด้วยในการทำงาน ทีนี้ เอ่อ คุณอาจจะเป็นคนที่เวลาทำงานเนี่ยมันลุยเต็มที่เลย แต่พอไม่เอาอะไรเลยก็ไม่เอาเลย เป็นค่อนข้างจะมีอารมณ์ศิลปินในการทำงานนิดนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไร อยากจะให้ จัดสรรเวลาเนาะในการทำงานแล้วก็พักผ่อนให้ balance นะคะ จะได้มีแรงในการทำงานอย่างมีความสุข ส่วนตรงไหนที่ลังเลสงสัยไม่แน่ใจนะคะ คุณสามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้นะ แล้วก็ อืมถามจากเจ้านายก็ได้นะคะ เจ้านายหรือว่าคนที่เขามีลำดับขั้นงานที่สูงกว่าคุณนะคะ เลือกคนที่เขา เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะ ซึ่งในสายงานคุณอาจจะมีคนแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของผู้ร่วมงานนะคะ อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้าง ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ ใช้ความเมตตากรุณาปราณีค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ ส่วนในเรื่องของคู่แข่งนะ อาจจะมี โดยเฉพาะผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ คู่แข่งอาจจะต้อง ระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าเขาจะใช้วิธีการที่ไม่ค่อยขาวสะอาดเท่าไหร่ในการโค่นล้มคุณหรือว่าแย่งชิงผลประโยชน์ หรืออะไรก็ตามนะคะ จะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างรุนแรง ฉะนั้น ก็ให้ระมัดระวังตัวเนาะ ทำอะไรก็ให้เกิดความรอบคอบเรื่องเอกสารการงานต่างๆ การติดต่อประสานงานขอให้ทำอย่างตรงไปตรงมานะคะ อย่าให้เกิด จุดอ่อนที่เขาจะมาโจมตีหรือว่าทำลายเราได้ ถ้าสมมติงานนั้นน่ะมันเหนือบ่ากว่าแรงจริงๆอ่ะ เขาใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้องจริงๆอ่ะ ก็ให้เขาไปเถอะค่ะ เราไปเก็บไปจับงานที่มันทำง่ายทำแล้วดี ทำแล้วเป็นประโยชน์จริงๆ ทำแล้วไม่เกิดความทะเลาะเบาะแว้งภายหลังดีกว่านะคะ อันนี้คำแนะนำเรื่องของการงานนะคะ มีการเงินนิดนึงเกี่ยวกับการหมุนเงินเนาะ อ่ะงั้นเดี๋ยวมาดูการเงินโดยละเอียดดีกว่าของคนราศีธนูนะปีหน้านะคะ ดวงการเงินจะเป็นอย่างไรบ้าง อู้ค่อนข้างจะผันผวนนะ รายรับก็เวลารับรับเยอะมาก แล้วเวลาที่ไม่มีก็แทบจะไม่มีเลยนะคะ วิธีแก้ไขก็คือให้คุณ เอ่อ ใกล้ชิดสนิทสนมนอบน้อมกับ ผู้ที่เป็นผู้เป็นผู้ปกครองคุณไว้อะค่ะ อาจจะเป็นเจ้านายคนที่ระดับสูงกว่า หรือว่าเวลาที่เป็น partner ธุรกิจเนี่ย ก็คนที่อุปถัมภ์ในด้านของ partner ธุรกิจคุณ หรือถ้าเป็นลูกค้าขอให้อิงลูกค้ารายใหญ่ไว้นะคะ จะช่วยเหลือด้านนี้ได้ ช่วยเหลือด้านการผันผวนการเงินในในช่วงต้นปีหน้าได้นะคะ อ่าถ้าใครเล็งถึงการเปิดกิจการและทำร่วมกันในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจกงสีหรือว่าทำคู่กับภรรยา สามีอย่างนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ให้ให้เริ่มริเริ่มแล้วลงมือทำได้เลย แล้วก็การทำงานด้วยกันเนาะมันอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้าง ก็ให้ใช้ ความเมตตาต่อกันเยอะๆนะคะ อันไหนที่มันดูขัดหูขัดตาก็ค่อยพูดค่อยคุยกันปรับจูนเข้าหากันเพื่อ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองทางธุรกิจ และจะเกิดความรุ่งเรืองทางด้านการเงินสนับสนุนทางด้านการเงินขึ้นมาได้นะคะ มาดูเรื่องของสุขภาพของคนที่เกิดเดือนธันวาในช่วงปีหน้า อ่ะถ้าสุขภาพต้องเป็นสำหรับนี้ <laughs> มาดูเรื่องสุขภาพนะคะของคนที่เกิดเดือนธันวาคมในช่วงปีหน้าว่าจะเป็นอย่างไรบ้างให้ครูไพ่ท่านพยากรณ์ให้นะ อืม เรื่องสุขภาพเนาะ ต้องบอกว่าสุขภาพของคนที่เกิดเดือนธันวาในช่วงปีหน้าเนี่ย มันจะเอ่อผันผวนกับเรื่องของการเงิน ก็คือหมายถึงว่าถ้าช่วงไหนเงินดีเงินเยอะสุขภาพคุณจะไม่ค่อยดี เพราะว่าใช้ร่างกายในการหาเงินเยอะอะค่ะ แต่ถ้าช่วงไหนสุขภาพดีแข็งแรงเฟสอะไรอย่างเงี้ย การเงินก็จะไม่ค่อยคล่องตัวนะคะ ก็อ่ะให้ระมัดระวังจัดสรรเวลาพักผ่อนให้ดีแล้วกันนะคะ ก็ให้ให้ออกกำลังกายบ้างนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์เนาะ ออกกำลังกายจะได้สุขภาพแข็งแรงมีแรงทำงานเนาะ แล้วก็ มีโอกาสนะ คนที่สุภาพสตรีนะคะ ให้ระวังในเรื่องของรอบเดือน การที่มีรอบเดือนไม่ปกติ เนื้องอกในมดลูก อวัยวะสืบพันธุ์ หรือการการมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ ผู้ชายก็ให้ระวังต่อมลูกหมากอักเสบนะ มีเกณฑ์ที่จะถูกผ่าตัดช่องท้องนะคะ ให้ระมัดระวังไว้แล้วก็ตรวจแต่เนิ่นๆนะคะ เพื่อที่จะได้แก้ไขอาการได้ทันท่วงทีนะคะ โชคลาภ โชคลาภของคนที่เกิดเดือนธันวาคมในปีหน้าจะมีบ้างหรือเปล่านะคะ จะมีเข้ามาไหม จะเป็นอย่างไร มาดูกันค่ะ ถ้าถามถึงโชคลาภเนาะ ปีหน้าอาจจะไม่ใช่ปีที่เหมาะสมในการลงทุนด้านโชคลาภนะคะ ให้ไปคิดพิจารณาด้านการงาน ลงทุนด้านการงาน การทำงานอะไรแบบนี้แทนนะ เพราะว่าพรสวรรค์ของคุณนะคะ แล้วก็ความ มีสติปัญญา การรู้จักวางแผน การมองการไกล การวิเคราะห์ขาด อ่านเป็น อ่านทะลุ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำของคุณ เหมาะกับการ ใช้สำหรับในการทำงานมากกว่านะคะ จะก่อให้เกิดประโยชน์ แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองในการทำงาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อย่าลืม ใครที่อยากมีโชคลาภนะ ถ้าบุญสัมพันธ์ สามารถไปทำบุญลงศพ หรือว่า ไปทำบุญให้กับผู้ที่เจ็บป่วยอย่างเงี้ยค่ะ หรือจะเป็น เด็กอ่อนคนชราแบบนี้ได้หมดนะคะ มีโอกาสที่จะได้โชคลาภนะคะ แล้วก็ใครที่มีเครื่องรางของขลัง หรือบูชาพระราหู หรือแม้กระทั่งการบูชาองค์เทพต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะสร้างโชคลาภให้คุณได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าคุณไม่ใช่สายที่บูชาหรือมูอะไรแบบนี้ค่ะ ก็แนะนำให้เอาความรู้ความสามารถของคุณไปทุ่มเทกับงาน มันก็จะเกิด การเงินที่ดี มันเป็นโชคจากการทำงานมากกว่านะคะ สำหรับคนที่เกิดเดือนธันวานะคะ มาดูเรื่องความรักกันเนาะ ปีหน้าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราแยกเลยนะ คนไหนเป็นคนโสด แล้วก็ใครที่แต่งงานแล้วนะคะ มาดูความรักของคนที่ มีแฟนแต่งงานแล้วคบหากันอยู่ชัดเจนนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ปีหน้าเนาะ อู้ คนที่แต่งงานแล้วก็ ให้เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้ช่วยเหลือกัน ดูแลใจกันช่วยเหลือกันนะคะ มันจะมีเรื่องของการเงินน่ะที่จะต้องบริหารจัดการในครอบครัวนะคะ จะตึงมือนิดนึง ภาระหนี้สินอะไรต่างๆ ก็อาจจะทำให้ ความโรแมนติก ความรักความแสดงออกดีๆต่อกันเนี่ยมันหดหายลดลงไป บางคู่อาจจะถึงขั้นอยากจะ แยกกันอยู่สักพักหรือว่า เอ่อ หลบไปคิดไปพิจารณาบางเรื่องเพื่อที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ได้เหมือนกันนะคะ ขอคำแนะนำเพิ่มจากครูไพ่ค่ะ อ่ะ ให้เลี่ยง เลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ คำ เขาเรียกอะไร การ การอยู่ด้วยกันเนาะ มันต้องมี ความเมตตากรุณาและปิยวาจา อย่าใช้ถ้อยคำรุนแรง เวลาที่ความคิดเห็นไม่ตรงกันเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้อง ใช้คำที่รุนแรงในการสื่อสาร เรากระซิบคุยกันก็ได้นะคะ หรือว่า อ่า ถ้าพูดแล้วมัน จะอารมณ์ขึ้นจะได้ทะเลาะอย่างเงี้ย ให้ไปสงบสติอารมณ์ก่อน อารมณ์เย็นๆค่อยมาคุยกัน ถ้าในไลน์ที่มันคุยกันไม่ได้จริงน้ำเสียงเอาเรื่องกันจริงๆ เขียนจดหมายน้อยส่งเทคหากันก็ได้นะคะ อารมณ์ดีแล้วก็ค่อยมาคุยกันปรึกษากัน จะทำให้ ความรักเนี่ยกลับมาดีเหมือนเดิมนะ แล้วก็การที่ความรักกลับมาดีเนี่ยค่ะ มันจะทำให้มีกำลังมีแรงใจในการ คิดแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะเรื่องการเงินที่ตึงมือ แล้วก็จะเกิดความสุขความสมบูรณ์บริบูรณ์ตามมา ก็อวยพรนะสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนเป็นความรักต่อกันและกันขอให้เป็นความรักที่ดีนะคะ ในส่วนของคนโสดนะ คนโสดที่เกิดเดือนธันวาปีหน้าจะมีใครเข้ามาไหมเอ่ย ขอดูหน่อย โอ้ติดมาเยอะแยะเลย เดี๋ยวอาจารย์อ่านหน้าไพ่ให้นะคะ ติดมาโอ้ติดมาเยอะอาจารย์ขอดูก่อนนะ อืม อ่ะโอเค สำหรับคนโสดนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในโหมดของการอยากได้ความรักสักเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่ที่มาดู เพราะว่าเปอร์เซ็นต์สูงเลยที่จะ เกิด เอ่อ เคย เคยเกิดความเสียใจจากการให้ความรักและทุ่มเทให้กับผู้อื่นเยอะ พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ แต่ให้ไปก็เหลือแค่น้ำตาอะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอ๊ยความรักยังไม่อยากจะยุ่งอะอยากอยู่คนเดียวดีกว่า อยากอยู่แบบ สบายๆ ใช้เงินเองทำงานหาเงินด้วยตัวเอง เพราะว่าคุณก็เป็นคนที่เก่งอะ มีความรู้ความสามารถวางแผนเก่ง มองการไกลคิดอะไรก็ เหนือชั้นกว่าคนอื่นเขาอะค่ะ ติดเจ้าเล่ห์นิดๆด้วยนะ ก็เลยมองว่าโอ้ใครเข้ามานี่คุณมองออกเลยว่าเขามา ให้ความรักจริงหรือว่ามาหวังผลประโยชน์นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ประมาณเดือนห้าถึงเดือนเจ็ดนะ พรหมลิขิตจะทำงาน พรหมลิขิตจะดึงคู่ที่ทำให้คุณแบบหัวใจพองโตอ่ะเข้ามาหาคุณ แล้วก็ความที่คุณเป็นคนใจดีอ่ะ คนที่เข้ามาก็จะเป็นคนที่ใจดีและน่ารักนะคะ เป็นคนฉลาดด้วยอาจ อามีแนวโน้มนะที่จะเป็นหนุ่มหรือสาวชาวเอเชียนะคะ เกาหลีญี่ปุ่น อะไรแบบนี้ได้หมดนะ ส่วนใหญ่นะจะมาเป็นทรงนี้นะคะ ก็ยินดีด้วยนะสำหรับคนโสดค่ะ